โอ้ขอบคุณมากครับผมมาก คือความรู้สึกเหมือนเหมือนผมอยู่ในงานปีใหม่แบบ แต่กำลังร้องเพลงกับครอบครัวให้ฟังอะไรเงี้ย ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากนะฮะวันนี้ เรื่องในวันนี้ค่อนข้างสำคัญมากครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเพลงครับ ไม่ เพลงนี้ต้องมีคู่หูจริง เพราะฉะนั้นเป็นให้ผมได้ไหมฮะ มันจะมีการแบบร้องเหลื่อมกันบ่อยมากเพราะฉะนั้นเป็นให้หน่อยได้ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมแบบสแกน คิว อาร์ ให้เลย โอเคนะ มาฮะสุดท้าย มาเป็นเพื่อนที่จริงใจให้ผมหน่อย เป็นคนที่เธอคิดถึงก่อนตอนที่เหงาใจตอนที่เธอไม่มีใครเป็นคนที่เธอนั้นชอบงอนเธอไม่ง้อก่อนก็เป็นเธอที่น้อยใจ สรุปนี่เป็นแค่เพื่อนเฉยๆหรือเธอกำลังเฉลยว่ามีใจ เป็นอะไร ชัดเลยเธอตอบ เป็นอะไรกันเลย ก็โอเคนะแค่ได้เป็นเพื่อนที่จริงใจ ในเมื่อไหนๆก็ไม่ใช่ใครที่เธอจริงจัง ก็โอเคนะเธอทำแบบนี้เป็นฉันที่คิดไปเองไหม แค่เพื่อนที่จริงใจ เธอไม่ได้คิดไรจริงๆไม่ให้งงได้ไงเธอมาฉันดูหนังบ่อยพอมันเศร้าหน่อยก็เป็นฉันซับน้ำตา ก็คงเป็นเรื่องปกติ ถามเธอว่าเราเป็นอะไรกันชัดเลย แบบไหนครับผม ก็โอเคนะแค่ได้เป็นเพื่อนที่จริงใจ ในเมื่อไหนๆก็ไม่ใช่ใครที่เธอจริงจัง ก็โอเคนะเธอทำแบบนี้เป็นฉันที่คิดไปเองไหม แค่เพื่อนที่จริงใจ เธอไม่ได้คิดไรจริงๆโอ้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  แค่เพื่อนที่จริงใจ จริงๆโอ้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  ก็โอเคนะแค่ได้เป็นเพื่อนที่จริงใจ ในเมื่อไหนๆก็ไม่ใช่ใครที่เธอจริงจังก็โอเคนะเธอทำแบบนี้เป็นฉันที่คิดไปเองไหม แค่เพื่อนที่จริงใจ เธอไม่ได้คิดใครจริงๆโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ แค่เพื่อนที่จริงใจ โอ้โอ้โอ้ แค่เพื่อนที่จริงใจ แค่เพื่อนที่จริงใจ จริงๆ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากโอเค โอ้ขอบคุณทุกคนมากครับเก่งมาก และ และจะกลับบ้านแล้วฮะ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณทางวัตสันนะครับที่เชิญผมมาร่วมงานในวันนี้ครับรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วฮะทุกคน ทุกคนก็ระวังฝนตกด้วยนะครับเหมือนฟ้าเริ่มครึ้มแล้ว แล้วก็ไม่ไม่ผมจะบอกว่าคือก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วก็นั่นแหละครับรักทุกคนนะครับขอบคุณมาก บ๊ายบายครับไปแล้วนะบ๊ายบายครับ ระวังฝนตกนะฮะระวังฝนตกด้วยบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนครับส่งเสียงให้กับตัวแทนจากวสันต์หยิ่นอานันท์
อ๋อ บ๊ายบาย
กับนิยามความรักของหยิ่นก็คือ
บ๊ายบายครับ แหมอธิบายตั้งนาน
ขอบคุณครับตบมือดังๆหน่อยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับ
ส่งเสียงให้กับหยิ่นอีกครั้งครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาล่ะไม่รอนะครับกำลัง